ครับสวัสดีครับถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน ที่ดินของเรานะครับซ่องงานนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับ ไฟฟ้านะครับประปาอยู่หน้าแปลงนะครับไม่ต้อง วุ่นวายนะครับประปาอยู่ฝั่งนี้นะครับประปาอยู่ฝั่งนี้นะครับขุดข้ามได้เลย นะครับประมาณห้าเมตรหกเมตรนะครับ นี่ที่ดินของเรานะครับประมาณ ไม่ใช่คำประมาณนะครับหนึ่งงาน สี่สิบตารางวานะครับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับมีลักเขตนะครับตรงนี้ ไปนู้นเลยนะครับ ยันนา นาฟ้าของเราก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับ ยี่สิบห้าเมตรนะครับที่ดินซ่องงานเออหนึ่งงานสี่สิบตารางวา อยู่ในตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นใบโฉนดขุดแดง ราคานี้ยกแปลงนะครับสองแสนบาท พร้อมค่าหักโอนเลยนะครับ ที่ต่ำกว่าถนนนิดหน่อยนะครับประมาณหกสิบเซน โครงการ นะครับเทคอนกรีตมาถึงนี้แล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ โครงการเทคอนกรีตมาแล้วนะครับนี่ นี่คือคอนกรีตเลย นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็เทคอนกรีตมาแล้วนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับประมาณ ห้าร้อยเมตรก็ถึงแหละที่ของเรานะครับ นี่คือพื้นบ้านบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ไร่ล่างนะครับ มีไร่ล่างนะครับ ตรงข้ามแปลงที่ดินก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ด้านนี้นะครับด้านเหนือก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นพื้นที่การเกษตรที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ ทุนท่านใดสนใจมาชมได้เลยนะครับจาก ที่ดินของเรา ไปตัว ตำบลสระกระโจมตลาดโรงเกลือนะครับปั๊มน้ำมันเซเว่นปั๊มปตทนะครับก็ ประมาณสิบสองกิโล ไปอำเภอดอนเจดีย์ก็ประมาณ ยี่สิบกิโล ตัวสุพรรณหกสิบกิโลจากเซ็นทรัลเวสเกตก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะโดยประมาณ ที่ดินของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับกว้างยี่สิบห้าเมตรนะครับ ยกแปลงนะครับหนึ่งไร่สี่สิบตารางวา เพียงแค่สองแสนบาทพร้อมราคาค่าหักโอน มาดูไร่ราคาสองแสนบาทเอ้ยซ่องไร่นะครับซ่องไร่ ก็ประทานอภัยที่ดินซ่องไร่นะครับก็อยู่คู่กันนะครับแปลงนี้เลย หน้าฟ้าของมันนู้นเลยนะครับไฟฟ้าแรงสูงนะครับมานี้เลยนะครับ มาชนข้องแปลงหนึ่งไร่ เออหนึ่งงานสี่สิบตารางวาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเลย เสาไฟมานิดนึงนะฮะ ซ่องไร่ในแปลงนี้นะครับยกแปลงนะครับเท่านั้นเป็นใบโฉนดขุดแดงหน้ากว้างประมาณ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตร นะครับแปลงนี้เลย เป็นที่ดอนทำนาได้นะครับเหมาะกับการที่อยู่อาศัยการเกษตรทำผักไร่สวน ของท่านนะครับน้ำไฟอยู่หน้าแปลง ซ่องแปลง เอ่อซ่องไร่นะครับยกแปลงเจ็ดแสนบาทนะครับซ่องไร่ยกแปลงเจ็ดแสนบาท ลักษณะของแปลงที่ดินก็จะเสาไฟนะครับไป นาเลยนะครับ ไปนู้นเลยนะครับ ไปนู้นเลย สุดบ้านนะครับ แล้วก็หักไปนู้น มายันเสาไฟฟ้าตรงนั้นนะครับ แล้วก็มานี้เลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมออกคางโม่นะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมออกคางโม่ ซ่องไลนะครับซ่องไลเจ็ดแสนบาทยกแปลง ก่อนกรีดโอ้กำลังจะถึงแล้วนะครับกำลังจะถึงนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นของนายทหารนะครับ ซึ่งเขาได้เจ็บป่วยนะครับผ่าตัดต้องการ ใช้ เงินนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เขาก็ ไม่อยากจะค่ายนะครับจำเป็นต้องค่ายนะครับนี่ เพื่อนบ้านเยอะนะครับ เพื่อนบ้านเยอะเป็นตลอดแนวเลย ตรงนู้นเป็นบ้านผู้ใหญ่ นะครับ ทุนด้านใดสนใจนะครับ ที่สวยๆงามๆ เป็นใบโฉนดกุดแดงพร้อมราคาค้าหักโอนนะครับ ยกแปลงเจ็ดแสนบาท ซ่องไลนะครับ ซ่องไลแปลงนี้เลย ถ้างบไม่พอก็มาแปลงนี้นะครับ แปลงนี้หนึ่งงานสี่สิบตารางวา ยกแปลงสองแสนบาทนะฮะแปลงนี้เลยนะครับ งบน้อยๆนะครับ ที่ดินของผมเองนะครับ แปลงนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์